อาโลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน OMMY TV เช่นเคยนะและวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเม้าท์มอยกับเรื่อง Kaiju Universe กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีประกาศจากทางผู้พัฒนามาแล้วเนาะเออฮึโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีประกาศอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำถามที่แม่งแบบว่าคาใจกันมาหลายๆคนเลยนะฮะผมถึง3คำถามด้วยกันนะ นั่นก็คือ 1. Kaiju Universe จะกลับมาหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเปิ้ลก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนนะว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนได้ยินข่าวคราวมาว่าเขากำลังแบบว่าขอใบอนุญาตจากทางโตโฮเนาะว่าขอแบบว่ามีการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครอย่างไอ้พวก Godzilla หรืออะไรต่างๆนานาในของโตโฮอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่อะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ 2. ได้ Robux คืนไหมถ้าสมมุติว่าเราซื้อไอ้ part ที่เป็นของพวก Burning Godzilla หรือของ Legendary หรือว่าไคจูที่มาจากSkull Island นะครับผมนะคือเราสามารถคืนได้ไหมคืน Robux ที่เรามีอยู่เนี่ยได้ไหมคำตอบคือน่าจะคืนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราซื้อแล้วก็คือซื้อเลยเนาะก็ไม่มีการกลับคืนแต่อย่างใดแล้วก็ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็น่าจะเอาไป แบบพัฒนาตัวเกมของเราอีกทีหนึ่งเนาะน่าจะประมาณนี้ก็น่าจะคืนไม่ได้นะครับผมนะสำหรับ Robux ของเรา 3. ข้อมูลเราจะหายหรือเปล่าอันนี้เนี่ยคือไม่มีทางหายแน่นอนนะครับผมอย่างที่เขาประกาศมาเลยนะครับผมว่าข้อมูลของเกมเราหรือตัวละครหรือห่าเหวอะไรก็แล้วแต่ G-Cell ก็คือจะไม่มีการหายอย่างแน่นอนนะครับผมโดยมีการแบบว่าต้องไปตรวจสอบที่ทางDiscord ของ Prometheus Game นะครับผมนะโดยการกดไปที่ Bot Command แล้วก็เช็คดูกันได้เลยนะครับผมว่ามีการสูญหายทางข้อมูลหรือเปล่าแต่ส่วนมากเนี่ยก็คือจะไม่มีการสูญหายทางข้อมูลของเกมใดๆทั้งสิ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยเขาแบบ คาใจกันอยู่นะอันนี้ก็คือ ตามที่แบบ ตอบมาก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข่าวสารของ Devstream ที่เหมือนมีการไลฟ์สดเมื่อวานนะครับผมซึ่งเปิ้ลเนี่ยได้ออกมาดูประมาณ4ข้อนะครับผมที่เขาพูดถึงนะฮะนั่นก็คือข้อที่1นะครับผมณตอนนี้เนี่ย Kaiju Universe นะฮะกำลังอยู่ในขั้นตอนการออกใบอนุญาตและเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการ confirm นะครับผมว่าเกมเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่จะกลับมาเปิดอีกเมื่อไหร่เนาะอันนี้ก็คือแบบอยู่ที่ผู้พัฒนานะครับผมว่าจะเปิดเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีข่าวคราวการแบบเปิด ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ข้อ2มีการแบบว่าโชว์โมเดลใหม่และกลไกใหม่ของ Mecha Godzilla ปี 2021 ด้วยนะครับผมก็คือมีการดูโมเดลใหม่กับกลไกใหม่ทั้งนั้นเลยก็ถือว่าออกแบบมาแบบดีเหมือนกันนะรวมไปถึงการพูดถึง Remodel Biollante ด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็คือรออย่างเดียวเลย ข้อ 3 นะฮะมีการเปิดเผยตัวละครใหม่นะฮะก็คือ Little Godzilla หรือน้องบาร์บีกอนของเรานั่นเองนะครับผม Godzilla ที่หน้าตาน่ารักน่ารักเนาะในยุคเฮเซนั่นแหละ คือมีน้องมีการใส่หมวกอะไรด้วยเนาะก็ถือแบบว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของน้อง Little Godzilla เลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือตื่นเต้นแล้วอะแบบกูอยากเล่นเม็ดน้อง Little Godzilla มากๆตอนนี้นะครับผมนะอยากให้เกมมันเปิดไวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะครับผมตัวเกมก็คือจะมีซาวด์แทร็กใหม่เข้ามาด้วยเนาะก็ทุกคนลองไปหาฟังกันได้นะครับผมใน YouTube เนาะเหมือนเขากำลังจะเปิด ให้เราดูกันอยู่เนาะครับผมแต่ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือ รออย่างเดียวนะครับผมว่า Kaiju Universe เนี่ยเขาจะเปิดเมื่อไหร่หรือ มีการอัปเดตอะไรเกิดขึ้นจากทีมงานหรือเปล่าอันนี้เปิ้ลก็ต้องแบบให้ทุกคนเนี่ย รอกันไปก่อนนะครับผมนะอือฮึโอเคข่าวสารก็มีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ ถ้าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย <smacks lips>